สวัสดีค่ะ วันนี้เจอกับ My Perfect Car อีกแล้วนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้าน Perfect Car นะคะ อยู่ที่สุขุมวิท105 ซอยลาซาน 87 เขตบางนากรุงเทพค่ะ วันนี้นะคะ My จะมาส่งมอบรถให้กับลูกค้านะคะ ที่ออกรถกับ My วันนี้ โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปสอบถามข้อมูลลูกค้ากันเลยเนาะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พ่อชื่ออะไรจ๊ะพ่อ
ชื่อสำลิดจันวราครับ
โอเค พ่อ อาชีพอะไรคะพ่อ
ตอนนี้อาชีพทำพนักงานดูแลสวนที่ดูแลสวนครับ
ค่ะ แล้ววันนี้พ่อมาออกรถอะไรคะ
มาออกรถ ISUZU D-MAX 4 ประตูครับ
แล้วเอกสารยุ่งยากไหมจ๊ะพ่อในการออกรถ
ไม่ยากครับ
ไม่ยากเลยเนาะ
ครับไม่ยากไม่ยากครับ
รู้ผลไวไหมจ๊ะพ่อ
รู้ครับภายใน 3 วันรู้ผลครับ
แล้ววันนี้พ่อใช้เงินออกรถกี่บาทคะพ่อ
วันนี้ใช้เงินออกรถ 1,000 บาทครับ
1,000 บาทเท่านั้นใช่ไหมคะพ่อ
ครับผมครับครับครับ
ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจจะออกรถกับไมค์ในราคาเพียง 1,000 บาทเท่านั้นนะคะเรา สามารถฟรีจัดฟรีโอนให้ลูกค้าได้แน่นอน ไม่เก็บเงินเพิ่มแน่นอนนะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจโทรติดต่อมาที่ 0646718732 นะคะเซลไมค์นะคะ วันนี้ก็ขอขอบคุณพ่อมากเลยนะคะ ขอให้พ่อโชคดีนะคะนำรถไปต่อยอดเนาะ
ครับครับ ครับผมครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ